สวัสดีครับกลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งครับพระธรรมอุปยปบบทที่15ข้อ22ถึง25ต่อมาโมเสสนำพวกอิสราเอลออกจากทะเลแดงไปยังถิ่นตรุรก,กันดาลชูพวกเขาเดินไปในถิ่นตรุรก,กันดาลสามวันโดยไม่พบน้ำเลยเมื่อมาถึงตำบลมาราพวกเขาก็ดื่มน้ำที่ตำบลมารานั้นไม่ได้เพราะน้ำขมเพราะฉะนั้น จึงตั้งชื่อว่ามาราประชาชนก็พากันบ่นต่อว่าโมเสสว่าเราจะเอาอะไรดื่มโมเสก็ร้องทูลพระยาเวพระยาเวจึงทรงชี้ท่านเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งเมื่อท่านโยนมันลงน้ําน้ําก็จืดณที่นั่นพระองค์ประธานกฎเกณฑ์และกฎหมายไว้อีกทั้งทรงลองใจพวกเขาในสถานการณ์แบบนี้ที่เขากําลังเจอทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งประชาชนและก็ทั้งโมเสเขาอยู่ตรงทางแยกที่จะต้องเลือก ทางหนึ่งก็คือความต้องการของพระเจ้าถ้าหากเลือกตามใจพระเจ้าอาจจะยากหน่อยแต่เต็มด้วยพระพรนะครับแต่อีกทางหนึ่งก็คือการตามใจตัวเองหากเลือกที่จะตามใจตัวเองก็จะง่ายๆจะเต็มไปด้วยทุกสิ่งที่ต้องการและความสะใจะครับแต่สุดท้ายปลายทางก็มีแต่พังกับพังนะครับวันนี้เราเลือกอะไรแน่นอนครับสําหรับโมเสสอาจจะอดทนได้แต่ก็ไม่ได้ทุกครั้งสุดท้ายเขาก็เลือกเอาความสะใจ ผลก็คือเขาไม่ได้เข้าแผ่นดินแห่งพระสัญญาของพระเจ้าส่วนประชาชนที่เอาแต่บ่นนะครับก็ต้องเดินวนอยู่ทิ่ทุรกันดาล40ปีเรากลับไปดูต่อในข้อ26นะครับพระเจ้าพูดแบบนี้พระองค์ตรัสว่าถ้าเจ้าใส่ใจฟังสุรเสียงของพระยาเวพระเจ้าของเจ้าและทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์อีกทั้งเงียหูฟังพระบัญญัติของพระองค์และรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ทุกประการแล้ว โรคต่างๆซึ่งเราบันดาลให้เกิดแก่คนอิอปิ์นั้นเราจะไม่ให้เกิดขึ้นกับเจ้าเลยเพราะเราคือพระยาเวแพทย์ของเจ้าสำหรับผมนะครับใจความสำคัญอยู่ในไม่กี่คำแรกถ้าเจ้าใส่ใจฟังหลายครั้งเราก็ฟังแต่ไม่ใส่ใจครับวันนี้เรากลับมาฟังด้วยการใส่ใจในพระเจ้าในการใส่ใจนะครับมีส่วนผสมหลายอย่างและหนึ่งในนั้นก็คือการเชื่อฟังด้วยเต็มใจครับ วันนี้หากเราเจอสถานการณ์ทางแยกที่ต้องเลือกผมรบกวนพี่น้องครับที่จะฟังเสียงของพระเจ้าด้วยความใส่ใจผมเชื่อว่าพระเจ้าจะนำเราสู่หนทางที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ทางที่สบายที่สุดนะครับแต่ผมรับรองว่าดีที่สุดแน่ๆครับพี่น้องครับให้เรามอาธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงเต็มด้วยพระคุณทรงดูแลชื่อของเราเราไม่เคยขาดสิ่งดีประการใด พระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ดูแลและเลี้ยงดูเราอย่างดีพระองค์เจ้าค่ะในวันที่เราต้องเลือกขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเลือกพระองค์ไม่เลือกความต้องการของตัวเองขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะมีความอดทนและก็สู้ไหวในสถานก,การณ์ต่างๆที่เรากำลังเผชิญเพราะเรารู้ว่าพระองค์อยู่กับเราพระองค์เจ้าค่ะขอเมตตาเราที่เราจะใส่ใจฟังพระองค์ฟังเสียงของพระองค์ผ่านพระชนะของพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะมุ่งมั่นและก็ปากปั่นในการที่เราจะเป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้นในทุกๆวันพร,รรพระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์ขอพระเจ้านำเราเพราะเรารู้ว่าการเลือกที่จะใส่ใจและก็เชื่อฟังในสิ่งที่พระองค์พูดเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะนำชีวิตของเราสู่ความสุขสู่พระพร,พร,ร,ระพระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาเรานำเราเราธิฐฐานทูลขอพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิมงคลเสริญครับ